มันแม่นทุกงวด
อยากก็บ่ให้อึดให้อยากดอกคันอยากกันเออเฮ็ดไว้อันใดก็ได้ญาติพี่น้องบ่ได้
ก็แล้วแล้วเพิ่นก็บอกยอดเงินพร้อม
คันผู้ใดบ่ใจฮ้อนก็ให้มันแล้วซะก่อนเพิ่นจะสิสรุปค่ะยังเมื่อ
ยอดเงิน
แม่ไหนเฮาสินี่สละเวลาเฮามา
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะแจ้งให้ทราบหลังจากที่เขาทำพิธีแล้วนะคะ ทำพิธีเสร็จแล้วจากตรงนี้ก็ไปร่วมกันอยู่ตรงบ้านเพิ่นอยู่ตรงที่ปู่พญานาคเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ได้รู้นำกันว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใด
มีบ่ละแพงนั่น360
นี่บ่ล่ะเพิ่นว่าจังใดก็แม่ แม่เพิ่นว่าจังใดก็
เพิ่นบอกไว้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นค่ายน้ำหมากเพิ่นก็
จ้าท่านผู้ชมคะฟังเอาเด้อ
หมุนแดงครึ่งๆมันอยู่หน้าน่ะ เขียน ปู่เอ้ยลูกหลานมันคือปึกคือแถนาแท้คือบ่บอกเป็นตัว บอกแพงออกมาเลย
อืม
ก็มือเป็นมากนะ
มาได้อันซุ่มบันจูอันบึงทองหลงก็เจ้ากับมามือนึงพอดีปูลื้อขึ้นมา
ก้อนดีเนาะมือเป็นมากเนาะมือก้อนอยู่แล้วเนาะ
อันมืออันบ่มือวันศุกร์ยามมื้อแรงกับมื้อก่อนจะพากันซื้อเลย
สังเกตว่าเลขอยู่ว่างนี่สิเป็นแต่เลขล่าง บางวันนี้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งล่างอีกเนาะเออเนี่ยนี่เขาตารางล่างบนกระบวกไว้แล้วค่ะ
ล่างบ่บนกระบวก
จ้ะเพราะว่าเขาลงตารางเลยค่ะ
เออแล้วขึ้นบน
03เด้ขึ้นบนเด้ทีแรกเด้
คือว่าเพิ่นจะเฮ็ด
เออมันที่ขึ้นบน
เออมันเป็นล่างสอง
มาไปแต่ว่าก็ดวงคนมันก็บ่พร้อม
แต่ว่าเพิ่นว่าสิให้เก้างวดพุ่นเด้เพิ่นบอกเพิ่นว่าหยังเก้างวด
ให้ไปเรื่อยๆไป
ไปเรื่อยๆ
3-4งวดนี่แหละงวดที่สี่มานี่ล่ะ
ร้านได้นี่มากินมาทาน
อยู่ได้กินแน่
ลอตเตอรี่ก็มารวมพิธีนำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่มีบ่เนาะ60นะ
จับมานำอยู่บ่ลูก
มีบ่60
อ๋อ60มีด้วย นี่ก็ท่านผู้ชมค่ะ60มี
พี่ยุ้ยจะมา
อืม
นะ
60 60
กันบ่ได้เดี๋ยวมาบ่นี่
เอาท่านผู้ชมคะผู้ใดมักผู้ใดชอบเพิ่นบอกก่อนแล้ว360เฮาก็ตัดเอาเนาะ60เนาะ
จ้า60 36 63เนี่ย
อืม
ไว้
โอ้สันเพนบ่
อืม
เอามอมบ่มอมมาบ่โอ้เดี๋ยวแต่งเพนเดี๋ยว
เอากระป้องไปเรื่อยๆได้ไหมล่ะ
มาจากองค์มาจากองค์
นี่ค่ะ60ก็มีเอาท่านผู้ชมคะสรุปแล้วคือ
โอ้
ผู้เพิ่นบอกเบื้องต้นคือ360เพิ่นเอาคำหมากเขียนใส่พื้นไว้เนาะค่ะเนาะ
ตัว
เอาท่านผู้ชมนี่อันนี้คือขยักแรก
อันเพิ่นเขียนใส่มือให้นั่นเนาะ ไปหาแต่งเพน
เจ้าถือบ่ โอ้ย
อยากได้สามตัวมันก็บ่ถืกละ อยากได้สามตัวบ่ตัดดีอะนี่
อยากได้สามตัวที่
เออ มันละบ่ได้จ้อย
โอ้
ถ้าเพิ่นบอกกันแม่อ้วนนั่น
เอาแม่ใหญ่นี่แม่อีแม่เอาละนี่
ไอเอาธูปไปจุดหน่อย หก ไอ้ 90 ดอก
เออ
ปาด ผู้ใดมันสิจุดหลายธูป
เออ ก็แม่นอีหลีตัวละ
กันแม่ก็จับเลข 60 เนาะ 06 สิละยังไรวะ อยากเพิ่งบุญแม่อยู่เลย แม่ถือลอตเตอรี่ดู เลยแบ่งมันได้ผู้ละใบ เอาปันกันด้วยลูก ได้ผู้ละใบ
เที่ยวนี้เด้แม่จับตัวใด
นี่เด้ มันเอาละนี่
ตัวหมุนเพิ่นนี่
อ๋อ ตัวหมุนเพิ่น 306 นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอ้ย เลขมอเตอร์ไซค์แม่ขี่อยู่ซุมื้อนี่เขาสิว่าลิงขี่รถทำ
เอาท่านผู้ชมสน
เลขงวดน่ะ
ท่านผู้ชมสนใจก็ซื้อนำเพิ่นเด้อค่ะ 063036
นี่ล่ะหมุนอยู่ในนี่ล่ะ
หมุนอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่า
สามตัว เออ เลขหน้าก็งามนะนี่
เออ เออ
เอามีแต่ฝอยไปเงินเขา
เออ
มีแต่ฝอยแต่บ่ให้เงินเพิ่น
ย่างหนีเด้อนี่
เออ
เว้าแล้ว
แสดงว่าแม่ถืกลอตเตอรี่ดูอยู่แม่นบ่
ถืกอยู่ตัวเพิ่น
อยู่ เลขท้ายสามตัวอยู่งวด
พุ่นน่ะ
อืม
ดวงเพิ่นมี
วันนี้รางวัลที่ 5 แห่งได้ทั้งหก
เอาบ่
ตัว
แม่จับให้หนูจักใบแน่ ใบใดก็ได้
ถืกหกตัวแต่ว่าบ่ได้เงิน
เอาทำไม
มันถืก
อ๋อ มันสับกัน
ใช่ ทางหน้ามันสับกัน
อ๋อ
ของเขามันเป็น 731 ของแม่เป็น 173
โอ้
ที่ 5
จ้า
ไม่ที่ 5 ก็เสียดายอยู่เด้อ
เอาแม่จับรางวัลให้หนูจักรางวัลดูซะ
เออ
เอาไหม
อันนี้ นี่
ค่ะ ดึงมาเลยค่ะแม่จ๋า
60
แม่จ๋าดึงมา ปาด คือรวยแต่ว่าสองใบมันตัวนี้
เออ 18 ล้านสามใบพุ่นตัวน่ะ
สามใบ เท่าไหร่คะนี่
สามใบ
อ๋อ สามใบ 400 เลยเหรอ
จิบจิบเอาโลดลูก
เอาเลย เอาเลย
ใบก็
สามใบ 400 เอาแม่เพิ่นจับให้ก็ต้องได้เอาเนาะค่ะเนาะ นี่
เอาโลด
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
จะมีเงินอยู่น่ะ
นี่ อันนี้คือตัวเลข
แม่อยู่บ้านใต้หมู่ 1 เด้อ
แม่อยู่บ้านใต้หมู่ 1 นะคะ
เป็นพี่น้องเด้อ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีโชคตัวนี้ก็สิได้นำหา ค่ะ เอาขออนุญาตจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ช่องไหนเนาะนี่
เจ๊ โทษค่ะ โทษค่ะ
ฐานยามเพิ่นตัดนี่เพิ่นจะว่าเพิ่นสิเว้าเป็นบ่ สิไปซิม
ตัวหลายอย่างในร่างกายเฮาก็คือตัดออกไป อันนี้หมด ระบาดพอตัดเฮาถิ่มปุ๊บออกจากมือเฮา เพิ่นบอกว่า ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เฮาทำพิธีเฮ็ดพิธีเพิ่นตัดให้แล้วเรียบร้อย เฮาเอาก้านกล้วยที่เพิ่นตัดให้เมื่อกี้นี่ นี่ค่ะ ก้านกล้วยนี่ มาทิ้งตรงเหง้า
ท่านค่ะ
ต้นบักกะทันนะคะ
มันจะได้ทันใจ
ละเฮาก็อธิษฐานพร้อมนะคะ ว่าขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเฮา สิ่งที่บ่ดีให้ออกไปจากชีวิตเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคลาภมั่งมีศรีสุข เจริญรุ่งเรือง ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง อย่าอึดอย่าอยาก อย่าทุกข์อย่ายากเด้อ สาธุ ขอให้ได้ทันตาเห็นโชคลาภ มหาเศรษฐีมั่งมีภายในค่ำคืนนี้นะคะ สาธุ สาธุ
นั่นเพิ่นมาแต่พูนเบิ่งคงลง บ่ อือลือล่างปู่อือลือน่ะนะ ส่งเพิ่น
เมื่อไหร่แม่
ไปเบื้องต้น 360 ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบื้องต้นคือ 360 นะคะ
ก็รอเลขรวมยอดเงิน
จ้า จ้า เดี๋ยวไปรอเลขรวมยอดเงินนำกันเนาะค่ะเนาะ